สวัสดีจ้าทุกคนจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ Ae Khuan ช่องเอเองค่ะมื้อนี้ก็มาในรูปแบบ <laughs> สดใสนะคะ ย้อนวัยนิดนึงมื้อนี้ก็จะมาในคลิปที่แบบว่าชิลๆนะคะกะสิเอาแนวมาอวดหมู่เจ้า เออ <laughs> นี่เลยเด้ๆน่ารักไหม หมู่เจ้าข่อยเฮ็ดซัวสิแล้วเด้เนี่ย คือเอาจริงๆอ่ะ เอเฮ็ดตั้งแต่ก่อนที่เอสิเริ่มเบิ่งคลิปน้องอีกเป็นเดือนกว่าสองเดือนแล้วพี่น้องอันเนี้ย ยังหัวกะสิแล้วพี่น้องเพราะว่าหยังเพราะว่าข้าเบิ่งแต่คลิปน้องอุ๋งอิ๋งพี่น้องข้อยก็เลยบ่มีเวลาเฮ็ดให้กับเจ้า บัดที่นี่มื้อก่อนนี่เออพี่กับเจ้าก็เลยทักมาว่าน้องเอ อ่ะกรอบรูปพี่เสร็จไปว่าซั่นว่าก็ก็เลยได้มาเฮ็ดอัน สองสาม มื้อเนี่ยพี่น้องกรอบรูปนี่ก็ใช้เวลาประมาณ สองสาม มื้อพี่น้องคงสิแล้วก็รายละเอียดมันหลายเนาะจบเจียว่ะเออ สวยงามบ่พี่น้องมื้อนี้เอกก็ได้เฮ็ดคลิปเอ่อขั้นตอนการเฮ็ดมาให้หมู่เจ้าเบิ่งนำจ้ามันก็แบบ คือแบบว่า speed แบบคูณสิบเลยทีเดียวเนาะเวลาเบิ่งวิธีการเฮ็ด speed จังซี่บ่มันก็สิแบบส่งเร็วแล้วก็ส่งง่ายจังซี้แหมแต่ที่จริงแล้วแบบโอ้โหแม่เจ้ามันยากมากนะคะ เอกก็เลยเอาคลิปแบบชิลๆกับเพลงเพลงแบบว่าเพราะๆมาฝากนะคะก็ไปชมกันเลยจ้าคันหมู่เจ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้เด้อจ้าว่า บอกแหน่ว่ามันสวยบ่ <laughs> นะคะ โอเคพี่น้องไปเบิ่งคลิปกันเลยจ้า นี่คือน้องที่เราจะทำนะคะ ขนคือแบบว่าอลังการมาก เบิ่งขนแล้วดูอลังการคือหยังเนี่ย ยากที่สุดคือทำยังไงให้เหมือน ยากรองลงมาก็คือขนค่ะ <laughs> งานขนก็มา เบิ่งแก้มเลาแบบแก้มป่องๆตาฮักตาฮัก <laughs>
เกิบคีบเก่าๆกางเกงขาดเข้าเสื้อแถมน้ำปุ๋ย หน้าบ่ปุยลุยออกทางผู้ให้โปรไฟล์บ้านบ้าน เป็นบุญใจคักที่อายมาทักอยากหูจักกัน อายเอ๋ยหัวใจน้องวัน หูโตฟังฉันบ่พอ เว้ากะเว้าเนาะอ้ายคนผู้หล่อไผเห็นกะมัก ฟ้าเฮ็ดบาปคักเขียนให้ความฮักไกลคักกะดอ เศร้าคำเลี้ยงงัวเฮ็ดสวนเฮ็ดหัวปันพอ ยอ บ่เป็นตาอ้ายคือต่อ บ่อยากพาฮักอ้ายลม ย่านอายอายคนสั่งมาลงสนแนมกา เป็นหงฮักกันไทยบ้านก็คงว่าพื้นโป่งโป่งว่าน้องบ่สม ผู้สาวงามงามแก้มเกี้ยงปุยลุยมือบ่แปะตม เป็นแฟนอายคงเหมาะสมกว่าน้องผู้นี้เลือกเขาสาย น้องก็จังเห็นบ่พอสิเป็นแฟนไผได้ ดอก หัวใจถูกล็อกบ่ให้น้องออกไปหักผู้ใด ฟ้าขีดมาแล้วให้เป็นผู้สาวเฝ้านา เฝ้าให้ บ่ได้กินดอกลาบไก่พอหากินได้ แต่ผักกะเดา คมคม ย่านอายอายคนสั่งมาลงสนแนมกา เป็นหงฮักกันไทยบ้านก็คงว่าพื้นโป่งโป่งว่าน้องบ่สม ผู้สาวงามงามแก้มเกี้ยงปุยลุยมือบ่แปะตม เป็นแฟนอายคงเหมาะสมกว่าน้องผู้นี้เลือกเขาสาย น้องก็จังเห็นบ่พอสิเป็นแฟนไผได้ ดอก หัวใจถูกล็อกบ่ให้น้องออกไปหักผู้ใด ฟ้าขีดมาแล้วให้เป็นผู้สาวเฝ้านา เฝ้าให้ บ่ได้กินดอกลาบไก่พอหากินได้ แต่ผักกะเดาขมขม น้องนี่มีแค่หัวใจ เลือกเขาสาอ้าย น้องบ่สม อ้ายดอก ย่านอายอายคนสั่งมาลงสนแนมกาเป็นห้อง